สวัสดีค่ะนักเรียนที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้ครูมะลิวัลย์จะพามาเรียนการนับเลขโดยใช้นิ้วมือทั้งสองข้างนะคะ ซึ่งเดิมนักเรียนนับได้ 10 ใช่ไหมคะ เพราะว่านิ้วแต่ละข้างของนักเรียนมี 5 นิ้วนะคะ ข้างซ้าย 5 นิ้ว ข้างขวาอีก 5 นิ้วรวมกันก็เลยเป็น 10 แต่ทีนี้เราจะมาใช้วิธีการแบบใหม่นะคะ ให้มือขวาแทนหลักหน่วยนะคะ มือซ้ายแทนหลักสิบนะคะสะบัดมือหน่อยนะคะ แล้วกำมือเข้าไป ถ้าสะบัดมือแล้วก็กำมือเข้าไปเรียกว่าเซตศูนย์นะคะเรามาเซตศูนย์ทีนี้มารู้จักก่อนว่าแต่ละข้างนับยังไงมันถึงได้เกิน 10 นะคะ ดูหลักหน่วยนะคะ หลักหน่วยนับไปพร้อมกับคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 4 5 กำนิ้วทั้ง 4 ลงไปแล้วชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นมานะคะ ต่อไป 6 7 8 9 นะคะ เห็นไหมคะ มี 5 นิ้วแต่เรานับได้ 9 นี่คือหลักหน่วยนะคะ ต่อไปมาดูข้างซ้ายหลัก 10 ค่ะ หลัก 10 ก็จะนับทีละ 10 นะคะมานับไปพร้อมกันนะคะ 10 20 30 40 50 ก็กำทั้ง 4 นิ้วลงไปแล้วก็ชูนิ้วหัวแม่มือขึ้นมานะคะ ต่อไป 60 70 80 90 นะคะ ถ้ารวมกับข้างนี้อีก91 92 93 94 95 96 97 98 99 ก็เลยนับได้ 99 นั่นเองนะคะ ทั้งที่เรามีนิ้วมือเพียง 10 นิ้วนะคะต่อไปเราจะเริ่มนับ 1 ถึง 20 นะคะ นักเรียนพร้อมหรือยังคะ นักเรียนพร้อมแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราจะมานับ 1 ถึง 20 ไปพร้อมๆกันนะคะเซตศูนย์ค่ะ ทีนี้นับไปพร้อมกันกับคุณครูเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำยังไงคะกำมือขวา ลงไปแล้วก็10อยู่ที่มือซ้ายนะคะนิ้วชี้1นิ้ว10ต่อไปค่ะ11 12 13 14 15 16 17 18 19 20กำมือขวาแล้วก็ ชูมือซ้าย2นิ้วแทน20เท่านี้เราก็ได้20แล้วนะคะวันนี้เราฝึกนับ1ถึง20นะคะแล้วก็รู้จักว่ามือขวาแทนหลักหน่วยมือซ้ายแทนหลัก10นะคะเวลานับ1ถึง4ให้ชูนิ้ว ชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยนะคะพอ5เก็บนิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยลงไปแล้วใช้นิ้วหัวแม่มือแทน5นะคะเสร็จแล้วชูนิ้วชี้นิ้วกลางนิ้วนางนิ้วก้อยขึ้นมาอีกแทนการนับ6 7 8 9นะคะจะเหมือนกันทั้งสองข้างนะคะทั้งหลักหน่วยแล้วก็หลัก10นะคะแต่นักเรียนอย่าลืมว่าหลักหน่วยอยู่มือขวาหลัก10อยู่มือซ้ายนะคะวันต่อไป เราจะมา นับเพิ่มจาก21นะคะไปถึง100เลยนะคะแล้วก็คลิปถัดไปอีกก็จะเป็นการบวกและการลบนะคะสำหรับวันนี้นะคะจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะนักเรียนที่น่ารักค่ะบ๊ายบาย